สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือบรรยากาศครัวไทยของแม่เปียวเองค่ะทุกคน เป็นจั่งใดแหน่คะ จุดไฟอั่นแต่เช้าค่ะตีสี่แม่เปียวตื่นแล้วค่ะทุกคน เพิ่นก็มาพัดมาหวีไปบอกแม่คือใช้ฟืนมาบอกมันสิได้ช่วยกันประหยัดแก๊สนั่นแม่ลูกว่าซั่น เวลาเฮ็ดกับข้าวน่ะแม่เพิ่นก็จะใช้เตาแก๊สนะคะ เวลาหุงข้าวตอนเช้าตีสี่ทุกคนเพิ่นก็จะใช้ไฟจูดแบบนี้ค่ะ เพราะว่าแก๊สเดี๋ยวนี้ขึ้นราคาแม่ว่านะคะ ทุกคน ส่วนพ่อเนาะค่ะก็มาซอยแม่ซายข้าวซายเสร็จเพิ่นก็เตรียมเอาไปวัดนะคะ ทุกมื้อช่วงเวลาหกโมงครึ่งพ่อก็จะเตรียมตัวไปวัด น้องชายก็จะเตรียมมากินข้าวเช้าแล้วก็ออกไปทำงานตอนหกโมงครึ่งนะคะ ส่วนหลานชายก็จะเตรียมลุกขึ้นมาช่วงประมาณหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็จะมากินข้าวเตรียมตัวไปโรงเรียนค่ะ เปรี้ยวก็ลุกขึ้นมานั่งแนมผู้นั้นผู้นี้ว่าเขาใช้ชีวิตกันแบบใดเพื่อที่จะจดจำความรู้สึกที่มีความสุขอบอุ่นนี้กลับติดตัวไปอยู่สวีเดนนะคะทุกคน
แหนมซ้ายแหนมขวาป้าบอกนะ
พอถึงเวลาสวยๆพอกลับมาจากวัดนะคะพ่อเปียกเพิ่นก็จะปั่นจักรยานคู่ใจของเพิ่นกี่หล่อนน้อยของเพิ่นนะคะ ปั่นถังใส่ข้างหลังได้ค่ะทุกคนเปรี้ยวละอยากหัวพ่อเปรี้ยวแม่ค่ะรถดีๆมีก็บ่ใช้เด้ค่ะใช้รถแบบนี้แหละค่ะจักรยานนำซ้ำยังเอาถังแฟบเก่าน่ะไหมค่ะมัดแม่บอกว่ากระตาหลายอันแล้วพ่อเธอน่ะพาล้มหักแล้วก็อ่อนใหม่นี่แหละค่ะทุกคนชีวิตแล้วก็สีสันของครอบครัวเปรี้ยวบ่มีอิหยังหลายค่ะ วิถีชีวิตบ้านนอกค่ะ ทุกคนมีความสุขไปคนละแบบเนาะค่ะเสร็จแล้วเปรี้ยวก็มาหาเก็บใบมะขามอ่อนสิไปเฮ็ดต้มยำไว้ให้พ่อกินนะคะเปรี้ยวก็จะซอยแม่เฮ็ดอาหารไว้ให้พ่อแล้วก็ให้น้องชายกิน แล้วก็เตรียมตัวทำตัวเองให้ว่างนะคะ แล้วก็พักผ่อนทุกคนค่ะชีวิตในบ้านนอกของเปรี้ยวเนี่ยค่ะ เป็นอีหยังที่มีงานทำตลอดเวลานะคะ เปรี้ยวบ่ค่อยมีเวลาเลยนะคะ เลยบ่ค่อยได้ตัดคลิปลงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเปรี้ยวมาเก็บผักให้ทุกคนได้ชมวิวบรรยากาศเก็บผักใบมะขามอ่อนเด้อค่ะ ทุกคน
เก็บยอดบักขามค่ะทุกคนไปใส่แกงใส่ต้มวิถีชีวิตในต่างแดนกับวิถีชีวิตในชนบทก็ต่างกันไปเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ตื่นเช้ามาก็ได้ยินเสียงรถเสียงลารถอีแต๊ก จ้า น่า นี่ค่ะ เพื่อนบ้านวิถีชีวิตเขาก็จะทักทายกันแบบนี้อะค่ะ ทุกคน ได้แล้วค่ะทุกคน แต่เปียวก็จะไปแล้วเด้อ โอ้ เห็นหอมสวย เก็บหอมค่ะทุกคนบัดนี้ เก็บหอม นี่ค่ะ วิถีชีวิตในชนบทนะคะ มีแต่รอยยิ้มค่ะ สุขหรือทุกข์เรามีแต่รอยยิ้มนะคะ เปียวชอบมากเลยค่ะทุกคน บรรยากาศยามเช้า เนี่ยค่ะ หกโมงเช้าค่ะทุกคน เฮ็ดกับข้าวเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่เอาผักไปทิ้งใส่หม้อ ค่ะทุกคน
นี่แหละค่ะคือชีวิตหนึ่งวันของเปียวตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมา วิถีชีวิตในชนบทบ้านนอกอีสานของเปียวเนาะค่ะทุกคนยังใดก็ขอบคุณทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม เปียวก็ไปต้มยำปีกไก่เปียนะคะ ให้พ่อกับให้น้องกินเนาะค่ะ แล้วก็เอาใบมะขามมาถิ่มลงใบหอมซอยหอมเปลง ทุกคนเคยกินหรือเปล่าคะเมนูนี้อร่อยนะคะ ยิ่งมีพริกเผานะคะ โอ้ยิ่งแซ่บค่ะพริกเผาเผ็ดๆสดน้ำฮ้อนๆโกโก้เลยค่ะ ทุกคนแซ่บหลาย เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า